สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้คุณครูการนะคะ จะพานักเรียนทำข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ วิชาภาษาอังกฤษของคุณครูนะคะ มีทั้งหมด 15 ข้อ 15 คะแนน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำข้อสอบกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำข้อสอบนะคะ เด็กๆต้องรู้จักกระดาษคำตอบกันก่อนค่ะ กระดาษคำตอบของคุณครูนะคะ จะเว้นที่เอาไว้ให้เด็กๆเขียนชื่อ ชั้น เลขที่นะคะ ข้อสอบมีจำนวน 15 ข้อ ให้เด็กๆกากบาทลงในข้อที่เด็กๆต้องการนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำข้อสอบกันเลยค่ะ ตอนที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง 1 คำตอบ ข้อ 1 A B D E คำถามถามว่าตัวอักษรในช่องว่างเด็กๆควรเติมอะไร ระหว่างข้อ A ตัว G ข้อ B ตัว C ข้อ C ตัว F คุณครูให้เวลา 10 วินาทีในการคิดค่ะ ข้อ 2 ค่ะ M N O Q คำถามถามว่าตัวอักษรในช่องว่างควรเติมตัวอะไร ข้อ A เติมตัว K ข้อ B เติมตัว P ข้อ C เติมตัว S ต่อไปนะคะ เราจะทำข้อ 3 ถึงข้อ 5 กัน ให้เด็กๆดูในกรอบสี่เหลี่ยม มีอักษร A ถึง Z ให้เติมตัวอักษรที่หายไป เริ่มจากข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เราควรจะเติมอะไรดี ระหว่างข้อ A เติมตัว C ข้อ B เติมตัว K ข้อ C เติมตัว F ข้อที่ 4 ค่ะ ในช่องว่างควรเติมอะไร ระหว่างข้อ A เติมตัว K ข้อ B เติมตัว F ข้อ C เติมตัว Q ข้อที่ 5 ค่ะ ในช่องว่างควรเติมตัวอะไร ข้อ A เติมตัว K ข้อ B เติมตัว W ข้อ C เติมตัว C ต่อไปนะคะ เราจะทำข้อ 6 กัน ข้อ 6 ให้เด็กๆดูรูปภาพค่ะ ว่ารูปนี้คืออะไร ข้อ A This is a ruler. ข้อ B This is a pen. ข้อ C This is a pencil. ต่อไปนะคะ ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ให้เด็กๆดูภาพค่ะ ว่าภาพนี้คืออะไร ข้อ A This is a desk. ข้อ B This is a chair. ข้อ C This is a book. ต่อกันด้วยข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้าง และมีจำนวนเท่าไหร่ ข้อ A two pen. ข้อ B three ruler. ข้อ C four book. ต่อไปนะคะ เด็กๆดูภาพค่ะ ว่าคือรูปอะไร A eye B head C nose. ข้อ 10 ค่ะ เด็กๆดูรูปนะคะ รูปอะไรคะ ข้อ A hair ข้อ B ear ข้อ C mouth. ต่อไปนะคะ ข้อที่ 11 ค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ข้อ A a bird. ข้อ B a dog. ข้อ C a fish. ข้อ 12 ค่ะ ในภาพคือสัตว์อะไร A a cat B a hamster C a rabbit. ข้อ 13 นะคะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะ และมีจำนวนเท่าไหร่ ข้อ A look three fish B look five fish ข้อ C look seven fish.
ต่อไปนะคะ ข้อที่ 14 ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรในภาพและมีจำนวนเท่าไหร่ ข้อ A look 4 cat B look 6 cat ข้อ C look 8 cat ข้อนี้ให้เด็กๆดูที่จำนวนนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 15 เขาถามว่า What is this? นี่คืออะไร ข้อ A hamburger B milk C banana เด็กๆลองคิด และหาคำตอบมาให้คุณครูนะคะ เป็นคะแนนเก็บ 15 คะแนน สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ